สวัสดีค่ะพี่ขา มาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องค่ะพี่ วันนี้ได้พระบูชามานะคะ พี่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรค่ะพี่นะคะ อ่าลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่รู้สึกว่าจะมีพระเยอะมาก นั่นจะเป็นพวกพระร่วงเลยค่ะพี่เนี่ย มีพระร่วงแล้วก็มีด้านบนนี้ด้วยเนี่ยค่ะ เยอะมากเลยค่ะพี่ หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะคะ พี่ขาหรือว่าเป็นพระอะไรเนี่ยใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ พี่แม่ค้าไม่ทราบเลยค่ะว่าของที่ไหนนะคะ พี่แต่ว่าแปลกดี แปลกตรงที่ว่าทำไมพระเยอะจัง ตรงกลางเนี่ยจะเป็นพระพุทธ อันนี้หนูจินตนาการเอาเองนะคะพี่ ตรงกลางจะเป็นพระพุทธอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ เป็นพระพุทธนั่งอย่างนี้ แล้วบริวารข้างๆก็จะมีพระองค์เล็กๆ เป็นพระพระหน้าปก พระอะไรสังกัจจาย พระหน้าปก พระร่วงอะไรอย่างนี้ค่ะพี่ แล้วก็เนี่ยค่ะ ด้านบนนี้เขาเรียกว่าพระอะไรไม่รู้ หนูไม่แน่ใจค่ะพี่ ด้านล่างก็เป็นศิวลีนะคะพี่ ด้านล่าง ส่วนข้างหลังก็มีเยอะมากค่ะพี่นะคะ สภาพก็อย่างที่เห็นนะคะ พี่เพราะว่า อ่า เจ้าของเก่าก็ก็ใช้งานมาแล้วนะคะ พี่หนูก็ได้มาอย่างนี้นะคะ พี่ตามภาพเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะด้านหลังจะเป็นผ้านอนค่ะ พี่ด้านหลังจะเป็นผ้านอน ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงพี่ๆ แอดไลน์มาหาหนูได้นะคะ พี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จ้ะ ข้างๆก็จะเป็นนกสองตัวค่ะพี่ หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะคะ พี่ขาแปลกดีค่ะ แปลกดีเลยเอามาค่ะหมอ ขอแบ่งคุณลุงเข้ามาค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะพี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋า ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่นะคะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปทุก ทุกคลิปเลยค่ะพี่ แอดไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าดูดิพี่อยากย่ายแมงมุม อยากย่ายเนี่ยค่ะ เคลียร์ออกมาเคลียร์ออกมานะคะพี่ หนูได้มาสภาพนี้เลยนะคะ พี่หนูได้มาสภาพนี้เลยนะคะ พี่ขานะคะ ตามภาพนะคะ พี่ตามภาพค่ะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะพี่จ๋า เป็นพระบูชาไม่ทราบที่นะคะพี่ มาค่ะดูองค์เล็กกันต่อ เดี๋ยวก่อน แม่ค้าปรับกล้องลงให้ลูกค้าแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะมองยากกัน <laughs> ส่วนองค์เล็กๆจ้ะพี่จะเป็นสร้อยก่อนเอาประเดิมเป็นสร้อยก่อนดีกว่า เป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมค่ะพี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะพี่ แม่ค้าได้มาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือตรงกลางค่ะพี่ แล้วก็ตะกรุดเล็กๆอย่างนี้ค่ะพี่ เขียนว่าหลวงพ่อเดิม นะคะ เป็นตะกรุดเล็กๆอย่างนี้ขั้นขั้นเอ่อมีลูกตุ้มมีขั้นตุ้มอย่างนี้นะคะเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะจ๊ะพี่ นะคะ แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะ เป็นสร้อยคอตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ยาวอยู่นะคะพี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะแปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงค่ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่ตะกรุดสองอันเหรียญหนึ่งอันนะคะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นตะกรุดหนังไม่ทราบที่ค่ะพี่นะคะแม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะตะกรุดหนังนี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะนะคะ หลวงพ่อเดิมค่ะมีรอยจานด้วยนะคะพี่ จะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมด้วยนะคะพี่ขาดอกนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ขอไว้ที่ แปดร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมเล่มเล็กนะคะพี่ไม่ได้ใหญ่เลยนะคะพี่เป็นเล่มเล็กคล้ายๆคล้ายๆเท่ากับมีดปากกาค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหนังไม่ทราบที่ค่ะพี่มาในกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่ขายนะคะ อันนี้ไม่ต้องไปจ้างเขาเลื่อมนะคะพี่มาแบบนี้อยู่แล้วค่ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโรงค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เบี้ยแก้เก่าๆถักเลือดไอเชือกอย่างนี้นะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้เป็นหลวงพ่อปานค่ะพี่ขาขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะตกตัวละหกร้อยบาทเองนะคะพี่ตกตัวละหกร้อยบาทเองนะคะพี่ขาถ้าเกิดคำนวณแล้วนะคะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าเป็นของหลวงปู่หมุนจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่หมุนจ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่ค่ะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะพี่ปิดตาแร่บางไผ่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ลืมอันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะเป็นสร้อยคอแหละค่ะพี่ขาตรงกลางจะมีตะกรุดอยู่อย่างนี้นะคะ พี่เอ๊ะตรงกลางจะมีตะกรุดแล้วก็มีผาปลาอยู่สี่ตัวอย่างนี้นะคะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ สร้อยนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ อี พี นี้มีอยู่สองเส้นนะคะ ถ้าจะปิดบอกได้นะคะ พี่ขานะคะ บอกว่าอันที่มีปลาตะเพียนนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อท่านฉุยเริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเหมือนกันขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่สวยงามมากเลยค่ะพี่ขา ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่ค่ะ พี่ไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะ พี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปุหนังเป็นพระกุนะคะ พี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยนะคะ พี่เป็นพระปุหนังนะคะ พี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นหลวงพ่อปานขี่ปลาจ้ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกัน นะคะพี่ พ่อกันองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกันเหรียญนี้สวยงามมากเลยค่ะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อกันเหรียญนี้จ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อไปทรงสี่เหลี่ยมอย่างนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะจับขอบค่ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อไปเริ่มจับขอบอย่างนี้นะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปเหรียญนี้นะคะ พี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อสังกระจายค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่ รูปหล่อสังกระจายห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขา ส่วนองค์นี้ค่ะพี่จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อกลวยเหมือนกันด้านหลังจะเป็นหนุมานค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยด้านหลังจะเป็นหนุมานแบบนี้เลยค่ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะนะคะพี่ สวยงามมากเลยค่ะพี่ขานะคะ แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลังแบบองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันใช่ไหมคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนนี้จะเป็นหลวงปู่สุขเนื้อว่านจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่ เป็นหลวงปู่สุขเนื้อว่านนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเม็ดขนุนค่ะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ นะคะ เม็ดขนุนนี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สำหรับเม็ดขนุนเม็ดนี้จ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่สองอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทด้านในด้านหลังนี่ไม่รู้เป็นอะไรนะคะพี่เป็นสีผึ้งหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่แต่ขยับเขยื้อนได้ค่ะพี่จะกิ้งไปกิ้งมาอยู่ค่ะ แล้วก็จะมีผ้ายันสีแดงๆแล้วจะมีพระอยู่สององค์นะคะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ อ่าเจ้าของเก่าเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่เนี่ยค่ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนค่ะพี่ขาด้านหลังจะฝังตะกรุดดอกยาวๆอย่างนี้เลยนะคะพี่เต็มหลังเลยนะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับขุนแผนฝังตะกรุดจ้ะหกร้อยบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาตาแดงๆอย่างนี้นะคะพี่ขาเนื้ออย่างนี้นะคะพี่ขานานๆจะมาทีค่ะพี่ขานะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาพระง่างตาแดงๆจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ตัวนี้นะจ๊ะ ตามภาพนะจ๊ะ แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยค่ะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับพระง่างตาแดงๆตัวนี้จ้า โอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าสนใจองค์ไหนนะคะพี่ภาพไม่ชัดยังไงนะคะรบกวนพี่พี่ แอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ค่ะ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ